เราพยายามที่จะขยายโอกาสในการศึกษาครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ปัจจุบันนี้มสธ.มีศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์นะครับอยู่ สิบ แห่งที่อยู่ในทั่วประเทศนะครับเราจะขยายเป็น สิบแปด แห่ง หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือหน่วยบริการการศึกษาที่เราดูรูปแบบโมเดลเนี่ยครับของทางนครราชสีมาเพื่อที่จะขยายโอกาสให้นักศึกษาได้เข้ามา ลงทะเบียนมาใช้บริการในการศึกษาของเราครับ
ครับผมตอนนี้เรามีกี่สาขาคณะวิชาอะไรพวกนี้
อ๋อเรามีทั้งหมด สิบสอง สาขาวิชาครับก็มีครอบคลุมตัวอย่างเช่นนะครับมีนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์นะครับวิทยาการจัดการนะครับพยาบาลศาสตร์นะครับศิลปศาสตร์มีครอบคลุมทั้งหมดทั้งทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางสังคมศาสตร์ครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยครับภาคการศึกษามีนักศึกษาลงทะเบียนประมาณ สองหมื่น กว่าคน แต่มีนักศึกษาอยู่ในระบบประมาณเกือบแสนคนครับที่บางทีเนี่ยเขาเรียนทีละชุดวิชาแล้วก็พักไปแต่อยู่ในระบบประมาณแสนกว่าคนครับ
ที่จบไปแล้วเป็นไงบ้างครับที่ผ่านมา
ที่จบไปแล้วนี่จบไปหลายแสนคนเลยครับก็หลาย ๆ หลาย ๆ คนเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับส่วนราชการก็มีทั้งที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีนะครับปลัดกระทรวงอะไรต่างๆเนี่ยก็มาเรียนกับเราเยอะ แล้วก็ทางนิติศาสตร์ก็มีตำรวจหลาย ๆ ท่านสำเร็จการศึกษานะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับที่สอบได้ปลัดอำเภอนะที่หนึ่งของประเทศนะครับก็เป็นลูกศิษย์มสธ.จบสาขารัฐศาสตร์ครับ คือมสธ.เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งโอกาสครับเราก็จะเปิดโอกาสการศึกษาให้ทุกๆระดับนะครับคือเด็ก สามารถอ่านออกเขียนได้ก็เรียนกับเราได้เรามีโครงการสัมฤทธิบัตรให้เด็กได้มาเรียนก่อนแล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยก็เก็บหน่วยกิตไว้เก็บชุดวิชานั้นไว้เมื่อเข้าสู่ระบบกระบวนการปกติระดับปริญญาตรีก็สามารถเทียบเอาตัวนั้นมาได้แล้วก็จะสำเร็จการศึกษาเร็วขึ้นครับ ก็สำหรับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับเป็นมหาวิทยาลัยที่โอกาสเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยนะครับทุกช่วงอายุสามารถมาเรียนกับเราได้และเรียนสะดวกครับเรียนสะดวกจบอย่างมีคุณภาพเพราะว่าทุกหลักสูตรของมหาวิทยาลัยได้การรับรองนะครับจากสปอวก็คือว่ามีคุณภาพสามารถเรียนจบแล้วเอาไปดำเนินเอาไปสมัครเรียนได้เลยเพราะวุฒิการศึกษาของเราได้รับรองตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับเรียนได้อ่านออกเขียนได้ก็เริ่มเรียนกับมสธ.ได้และปัจจุบันนี้อายุ สิบแปด ปีครับสมัครเรียนเป็นนักศึกษาทดลองเรียนกับเราได้โดยที่ไม่ต้องมีวุฒิการศึกษาใดเลยนะครับมาเรียนระดับปริญญาตรีมาเรียนทดลองเรียนแล้วถ้าผ่านก็สามารถเทียบเข้ากับหลักสูตรปกติแล้วก็จบปริญญาตรีได้เช่นเดียวกันครับ
ในส่วนของศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสธ.อุบลราชธานีนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลหน่วยบริการมสธ.จังหวัดนครราชสีมานะคะก็ถือว่า หน่วยบริ การนี้เป็นแห่งแรกนะคะของศูนย์แล้วก็เป็นแห่งแรกของมสธ.คิดว่าถ้าในโอกาสต่อไปนะคะเราทำตัวนี้เสร็จประสบผลสำเร็จก็อาจจะคิดย้ายไปที่จังหวัดอื่นเช่นที่ได้ตั้งไว้ก็คือจังหวัดขอนแก่นนะคะที่เป็นและก็ถ้ามีจุดอื่นๆซึ่งมีศักยภาพต่างๆเราก็จะมีการไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ภาคอีสานเรามีนักศึกษาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นในส่วนของรับผิดชอบของสวชมสธ.อุบลราชธานีเองเนี่ยตอนนี้ก็จะมีประมาณ สองพัน กว่าคนในปัจจุบันนี้
อืม การให้โอกาสทางการศึกษาเขาเนี่ยเราจะเข้าถึงเขาได้ยังไง
ก็มีในส่วนของ มีการตั้งกลุ่มไลน์นะคะกลุ่มเฟซแล้วก็มีการจัดประชุมสัมมนานะคะชมรมนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจแล้วก็มีการให้บริการ ของที่ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์มสธ.อุบลราชธานีแล้วก็มีที่หน่วยบริการของแต่ละจังหวัดตรงนี้อยู่แล้วนะคะในขณะเดียวกัน แต่ละเดือนนะคะเราก็จะมีปฏิทินการออกให้หน่วยบริการในแต่ละจังหวัดที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นในโอกาสที่นักศึกษาจะเข้าถึงสำหรับการให้บริการของเรานี่ก็จะเข้าได้หลายช่องทางค่ะ